สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง องค์วายุภัค ครุฑสุรเสียง เมตตา บารมี อานุภาพต้านฟ้าต้านดิน องค์วายุภัคเป็นครุฑที่มีเสียงไพเราะที่สุดและเป็นหนึ่งในเก้าของราชาครุฑชั้นสูง องค์วายุภัคเป็นชื่อนกที่มีชื่อเรียกในสมัยพุทธกาลว่าเป็นพญานกที่มีเสียงไพเราะที่สุด ถึงขนาดว่าเมื่อองค์วายุภัคเปล่งเสียงเมื่อใดไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์จะต้องสดับรับฟังทันที เพราะความไพเราะของเสียงนั้น องค์วายุภัคมีพระวรกายสีขาวเป็นประกายรุ้งเมื่อต้องแสงพระอาทิตย์ ท่านมีพระเวทต้านฟ้าต้านฝนต้านฤทธิ์ของเทพทั้งหลาย ด้วยการบำเพ็ญตบะ ด้วยพรของพระอินทร์ องค์วายุภัคเป็นครุฑที่บินได้เหนือเมฆ เหนือโลก และกินลมเป็นอาหาร และท่านก็มีหน้าที่ดูแลพื้นโลกและเวหา ไม่ให้เกิดโลกแตก ตามที่พระอินทร์ได้บัญชาไว้ อีกทั้งองค์วายุภัคนั้นในประเทศอินโดนีเซีย ก็เป็นตราประเทศเขาด้วย เพราะเป็นนกอมตะที่ไม่มีวันตาย หรือเทียบกับนกฟินิกซ์ของต่างประเทศเลยก็ว่าได้และด้วยลักษณะขนหางของท่านว่ากันว่าเป็นที่ต้องการของเหล่ามนุษย์ทั้งหลายเป็นอย่างมาก เมื่อขนของท่านหลุดออกมา เชื่อว่าจะกลายเป็นทองคำที่มีมูลค่าสูงมาก องค์วายุภัคเป็นพญาครุฑที่เก็บสมบัติเก่ง เชื่อว่าท่านสามารถเรียกทรัพย์เรียกเงินเข้ามาได้ และในประเทศไทยเองก็นำเอาองค์วายุภัคมาเป็นสัญลักษณ์เช่นกัน อย่างเช่นกระทรวงการคลังธนาคารสีฟ้า องค์วายุภัคเป็นพญาครุฑที่มีความเมตตาสูง และชอบความกตัญญูมาก เมื่อองค์วายุภัคบินผ่านบ้านบุคคลใดที่กตัญญูท่านก็จะบันดาลทรัพย์ให้ องค์วายุภัคท่านถือศีลในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา หากจะขอพรขอทรัพย์จากท่านจะต้องไม่ผิดศีลเป็นอันขาด และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ